ด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภัน ภะภันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัญจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตตายะ สุสมารัฏฐายะ เอกาทสานิสังขา ปาฏิกังขากะตะเม เอทะเก เอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุ ขังปฏิพุชฌตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสตะสัทธังวากะมะ ติตุวตังจิตตังสมาธิยติสุมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุละโหกาลัง กะโรติอุตริงอัปปติวิชชันโตพรัมมโรกูปะโคโหติเมตตายะ ภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจิตตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเมกะเอกาทสานิสังขาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิ อโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาเรหิ โอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปาณาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคคลาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตะเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพา อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอนะริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพเทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ อิเมหิ สัตตะหาการเรหิ โอทิโส ภะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ กะตะเมหิ ทะสะหาการเรหิ ทิสา ภะระณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ หัตถิมายะทิสายะ สัตตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปะ อุปะริมายะทิสายะ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ ปาณา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ปาณา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะ ปาณา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ ปาณา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ ปาณา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ ปาณา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะ ปาณา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ ปาณา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ หัตถิมายะทิสายะ ปาณา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุปะริมายะทิสายะ ปาณา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ ภูตา เวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิทักขินายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิ อุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริยมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโยเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตตรายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาเหทิมายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพพา อุปะริมายะ ทิสายะ อิตถิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมาทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหตถิมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปะริมายะ ทิสายะ ปุริสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อเวรา อริยา อเวรา อัพยา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหตถิมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปะริมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุตตรายะ อนุทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ เหตถิมายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพ อุปะริมายะ ทิสายะ อนริยา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชา อนีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสาอนุสา มนุสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะ มนุสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะมนุสาอเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาปอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสาวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุอิเมหิทะสหาการเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุป คาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานัง วัชเชตวา อะปะริยาทาเนนะ วิเหสัง วัชเชตวา อะวิเหสายะ สัพเพสัตตา อะเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหนตุมาทุกขิตัตตาอิเมหิ อัฏฐหาการเรหิ สัพเพสัตตาเมตตายาติ เมตตาตังธัมมังเจต ยะตีติเจโตสัพพะพยาปาทะปะริยุทธาเนติมุจจะตีติวิมุตติ เมตตาจะเจโตวิมุตติจาติ เมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาพรหมวิหารภาวนานิฏฐิตา เทวตาอุยโชนะคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขา ภยปัตตาจานิภยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปินานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัมเพ เทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิระตาโหตุขันชัตตุเทวตาคะตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานัน จะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ